มื้อนี้พาพี่น้องมากินเมนูแซ่บๆจวดจ๊าดอีกแล้วเด้อจ้า กับเมนูตำมะขามน้อยใส่ปูนานึ่ง น้ำปลาร้านัวๆแซ่บเข้ากันคักเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้ได้ปูนามาจากตลาดมา2ถุงค่ะพี่น้อง ปูนาก็คือมีแต่โตใหญ่ๆเลยค่ะ อันดับแรกเฮาก็เอาไปล้างทำความสะอาดแล้วก็มาดังไฟเอาไปนึ่งกันเนาะค่ะ ระหว่างที่ท่าปูนาสุกเฮาก็สิย่างไปหลังบ้านไปหาเก็บบักขามน้อยกันเนาะ ช่วงนี้บักขามก็กำลังเป็นหมากค่ะ เอามาตำหน่วยส่ำนี้ก็คือพอดีแซ่บเลย เมนูนี้ก็คืออยากกินมาดนแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าหาปูนาบ่ได้เนาะ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ มื้อนี้ได้ปูนามาแล้ว เดี๋ยวสิเอามาตำใส่กันให้มันสมใจอยากแซ่บๆไปเลยจ้า บักขามน้อยก็จั่งแม่นเอายากค่ะพี่น้อง เพราะว่าทางใต้คนเก็บไปกินเบิดแล้วเนาะ ก็เลยได้ปีนขึ้นไปเก็บเอาค่ะ นี่ล่ะค่ะ คันว่าอยากกินอยู่สูงปานใดก็ปีนขึ้นไปเก็บเอาเนาะ เก็บบักขามน้อยเสร็จแล้ว ปูนาที่เฮานึ่งไว้ก็สุกพอดีเลยจ้า โตใหญ่ๆแบบนี้เอาไปตำแจ่วป่นปูก็คือสิแซ่บเนาะค่ะพี่น้อง เว้าแล้วก็คึดอยากเนาะค่ะ เอาๆ กลับมาสู่ตำบักขามน้อยของเฮาต่อ ตำพริกใส่บักขามน้อย ผงนัวแล้วก็น้ำตาล เสร็จแล้วก็ตื่มพริกป่นข้าวคั่วลงไป ตามด้วยน้ำปลาร้านัวๆเนาะ คนให้ทุกอย่างเข้ากันแล้วก็ใส่ปูนานึ่งลงไปได้เลยจ้า จังหวะนี้ผู้ใดน้ำลายแตกอยากกินนำมาเด้อจ้า กินตำมะขามน้อยใส่ปูนานึ่งแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคือเก่าค่ะในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่ม มาค่ะ มื้อนี้พามากินแนวจวดๆค่ะพี่น้องค่ะ ตำมะขามน้อยค่ะพี่น้องค่ะ บักขามน้อยใส่ปูนานี่ ปูนานึ่งสุกค่ะพี่น้องค่ะ บักขาม ป๊าด พี่น้องมาเด้อ แซ่บๆนำกันค่ะ มื้อนี้ได้อันหัวหอมมาแกล้มนำนี่ มา จวดเลยค่ะพี่น้อง น้ำลายแตก อยากกินหลายมื้อแล้ว มาเด้อ หัวหอม มา สุดยอด ปูนา เลิศ เมนูจี๊ดจ๊าดมาก นัวบ่คัก ปูมีมันนำเด้อ เมนูจวดจ๊าด ตอนแลงจั่งว่ากัน คิดอยากหลายมื้อแล้วค่ะ ยามนี้บักขามน้อย ยามบักขามน้อยเนาะ ตำใส่อีปูเลย แซ่บเข้ากันคัก ปาด ตายอยู่สิละ <laughs> ส้ม ปาด ส้มหมูดับตับไหม้ ไปพี่น้อง เอ้า พร้อมนี่ก่อน ไม่ไหว เมนูจวดจ๊าดนะพี่น้องเนาะ กินพอแก้อยาก แซ่บเด้ แต่ว่าส้มเผ็ด <laughs> แซ่บอยู่ เอาละค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมคลิปแล้วพี่น้องเนาะ ไปจัดค่ะพี่น้อง ยำนี่เมนูตำบักขามน้อยใส่อีปูนา ปูนาเฮาก็นึ่งสุกเนาะ ผู้ใดอยากกินแบบดองแบบดิบก็เอาตามสะดวกแล้วแต่มักค่ะพี่น้องค่ะ ปาด ตอนแลงจั่งว่ากันอีกเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ เอาละค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่ให้เกียรติติดตามรับชม จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแน่นะคะเด้อ มื้อนี้กินพอหอมปากหอมคอเด้อพี่น้องเนาะ เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ